สวัสดีครับพบกับรายการ
สวัสดีครับ เข้าข้อครับผม
สวยงามวันนี้
ครับ
มาเป็น Kelme นี่ XTLSS
ใช่ X S S โอเค
แต่ก่อนจะไปชมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราหน่อยแล้วกันนะครับ
ครับ
ไปดูกันเลย
อ่า
นี่ Kelme
นี่
TLSS
มาด้วยสีสันแบบ แปลกหูแปลกตา
นี่เขามีถุงผ้าด้วยนะนี่
ใช่
ผ้าให้ดูสักหน่อย ต้องบอกว่าผมว่าหลายๆท่านนี่อาจจะเคยเห็นจากเพจสตั๊ด
อืม
ไปประมูลอะไรกันอย่างเงี้ยส่วนใหญ่รุ่นนี้เอามาประมูลกันเยอะ
ครับ ใช่ราคาน่ารัก
ใช่ใช่
อือฮึ
แต่คุณภาพนี่
อ่า
ดีนะ
ขับแก้วเลยอ่า
ไปดูกันเลยดีกว่า
ครับผม
ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นปุ่ม MG
อือฮึ
แต่เดี๋ยวค่อยมาดูกันที่หลังนะ
ครับ
เราไปดูกันที่ upper กันสักหน่อย
Upper คือพอรองเท้าได้มาผมก็จับเออ ทำไมมันแบบเออหนังมันโอเควะนิ่มๆมารู้ทีหลังว่ามันคือหนังแท้
หนังจิงโจ้
หนังจิงโจ้ใช่
เพราะจะเห็นว่านี่มีสัญลักษณ์หนังแท้อยู่ตรงนี้นะ
อ่าใช่คือตอนแรกผมไม่รู้ข้อมูลไงผมก็จับดูเออหนังมันโอเคนะเนี่ยอะไรเงี้ยเออพอมารู้ว่าเออมันเป็นหนังจิงโจ้
แบบ first impression เลย
เซอร์ไพรส์เลยใช่เซอร์ไพรส์
ก็นิ่มนะ
ใช่ฮะ
แล้วก็มีความบางเท้าบานนี่ก็ ต้องทดไซส์นะ
นิดนึงหนึ่งไซส์
มัน under
ใช่ใช่ใช่
อ่ะตีเป็น under แล้วกัน
เพราะผมใส่275อันเนี้ยผมใส่280พอดีเลย
ใช่ ผมเหมือนกัน
ปกติ ใส่275นะอ่า
ใช่ 280พอดีก็ถ้าเท้าบานผมแนะนำว่าทดขึ้นเพราะมัน under
อ่าเอ้ยเรียกว่าครึ่งไซส์นะครึ่งไซส์
มัน under นะแต่ถ้าเท้าเรียวตรงไซส์ได้ผมว่า
0.5 ครับผมใช่
ลองดูตัว upper ฮะคุณจะเห็นริ้วนี่เป็นโครง
อือฮึ ครับผม
นูนๆขึ้นมา
อือฮึ
นี่ มันก็ไม่ได้เหนียวนะ
อ่า
มันไม่ใช่แถบปั่นอะไรอย่างนั้นนะ
ใช่ใช่มันก็คือเป็น feel หนังอะ นุ่มๆหยุ่นๆหน่อย
ไม่แล้วราคาแบบที่บอก
ได้ feel นี้คือเยี่ยมเลยอะ
ใช่ใช่ใช่
คุ้มคุ้มราคา
แต่ผมติดนิดเดียว
อ่ะ
ปกติผมไม่ค่อยชอบรองเท้าที่หัวมันเชิดอย่างเงี้ย
หัวเชิดใช่ไหม
นี่หัวมันจะเชิดๆหน่อย
อ่าหัวเชิดนิดนึงนิดเดียว
แต่เดี๋ยวคงใส่สักแป๊บหนึ่งก็คงอาจจะชินอ่ะมาดูข้างเท้าด้านนอกกันหน่อยนี่
อ่า แอะ
เลย จะเห็นตัว K
ครับ
หลายๆท่านนี่อาจจะเข้าใจผิด
อ่าฮะ
บางทีไปติดยี่ห้อไอกิก้า
อ่าที่เป็นรูปอุ้งอุ้งเท้าสัตว์อ่ะ
ใช่
เป็นโลโก้โลโก้จะเป็นอุ้งเท้าของสัตว์
ไม่แน่ใจว่าตัวอะไรมันมีเล็บด้วยแต่มันเป็นอุ้งเท้าสัตว์แล้วกัน
เออ อ่าครับ
ถ้าคุณจะเคยเห็นนะยุคหนึ่งดังก็คือทำเสื้อให้เรอัลมาดริด
เรอัลมาดริดใช่เพราะว่าเป็นแบรนด์
ปี 96
กีฬาของสเปน
ใช่ใช่ใช่
ครับผมนี่เขาว่ามีอันนี้น่าจะธงแบบสัญลักษณ์ธงสเปนนะ
ใช่ สีสเปน
อ่าสีสเปนนะข้างหลัง
อ่ะ เดี๋ยวประวัติเราค่อยๆพูดไปเรื่อยๆแล้วกันนะ
ครับ
ข้างเท้าด้านนอกก็บางอยู่บางเลยเป็นรุ่นที่บาง
ใช่ ครับ
แล้วก็อีกอย่างตรงนี้ คิดว่าไม่น่าใช่จิงโจ้แล้วเพราะมันตัดแค่ตรงนี้มันเป็นแค่หน้าเท้านะ
อ่า ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นจิงโจ้ครึ่งหน้า
ใช่
ครับผม
แต่ตรงนี้ก็ไม่แบบที่บอกไม่แย่
ครับไม่แย่
ไม่แย่ไม่แย่ดีบาง
จริง feel คล้ายๆกับเอาว่าก็คล้ายๆ mizuno เหมือนกันนะอ่ะถ้าพูดตามตรง
ใช่ใช่ มีความบาง
มีความแบบคล้ายคลึง
ๆครับ
แต่วัสดุก็อาจจะแบบต่างกันหน่อย
ลดหลั่นลงมาแหละตาม
อ่าครับตามราคาตามเกรดนะ
ช่วงท้ายตรงนี้ก็จะเป็นเห็นไหมเป็นลาย feel เหมือนลายเสือไหม
เอออันนี้บอกไม่ถูกเหมือนกัน
รุ่นนี้สีเยอะ
ใช่
มีทั้งเหลืองดำ
ครับ
ม่วงมีเยอะมีเยอะ
อือฮึใช่มีให้เลือกสรรเลย
ที่เป็นรุ่น TLSS นะลืมบอกไอ้ฝั่งด้านนอกเนี่ยตัว K มันเป็นเย็บลงไปนะ
ใช่เป็นเย็บแล้วแต่ฝั่งนี้มันจะกลับด้านหน่อย
ใช่นี่
มันจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร flip อะ flip
ใช่ใช่
เออ <laughs> โอเค
เป็นวัสดุเย็บลงไป
ครับผม
เหมือนเป็นผ้าใบเหมือนมันเป็นผ้าปะ
คือตรงกลางเนี่ยมันเหมือนเป็นยางหรือปะ
อ๋อเป็นยาง
เป็นยางแล้วก็เย็บ
เย็บได้
ขอบ เออเย็บได้ตรงขอบ
นะเดี๋ยวถ่ายใกล้ให้ดูนะครับ
อ่า ครับ
ไปดูข้างเท้าด้านในสักหน่อย
ครับ
ก็ไม่มีตัว K แล้ว
ใช่
แบบที่บอกก็จะได้สัมผัส
ลบ ล้นๆเลยสัมผัสแบบเต็มหน้าเท้าไปเลย
พอใช้บ่อยนะข้างเท้าด้านในนะ
ครับ
แล้วก็ด้านท้ายนี่ฮะคุณจะเห็น TLSS
ใช่แล้ว
หลายๆท่านเข้าใจผิดนะว่าเป็นแบบ มันเป็นชื่อรุ่น
ชื่อรุ่นแต่ไม่ใช่
จริงๆไม่ใช่นะ
จริงก็คือเป็นแบรนด์กีฬาอีกหนึ่งแบรนด์ของประเทศจีนเนาะ
ใช่ใช่
ครับที่เขามา collab กันในสตั๊ดตัวนี้
ครับ
ครับผม
เป็นแบรนด์อุปกรณ์กีฬา
ใช่
ที่ก็โด่งดังในจีนคล้ายๆ feel แบบแบรนด์บ้านเราอ่ะ
ใช่ อืมอืม
แบรนด์ไทยบ้านเรา
ครับ
ทาง kelme เนี่ยเขาก็ไปสนับสนุนไอ้
ครับ
Super Chinese
ที่ใช่ลีกที่จีน
League ลีกจีนนะ
ครับ
ก็คือ kelme ในดังในจีนมาก
ครับผม
นะครับเขาก็เลย
collab กัน
ไหนๆก็อยู่ที่นี่อยู่แล้วแบบมาดังที่นี่ก็
ใช่
collab กันเลย
ใช่เลย
จนเป็นรองเท้ารุ่นนี้นะ
ครับผม
นี่ เราไปดูตรงเชือกกับลิ้นสักหน่อยไปต่อเลยตรงนี้ก็เป็น
อือฮึ
kelme เนี่ยโลโก้แบบที่บอกก็จะเป็นอุ้งเท้าสัตว์
อ่า โอเค ใช่แล้วก็เชือกก็จะเป็นเชือกเส้นเล็กนะ
ครับ ผมขอไปดูส้นเลยดีกว่า
ครับผม
ส้นสวยเหมือนกัน นี่ตัวนี้
นี่
ก็จะมีสี
ของ
ผมเรียกว่าสี
เออสีธงเออสีธงชาติสเปนนะ
ธงสเปน ใช่
โอเคแล้วก็เป็นโลโก้
แล้วก็
TLSS
เป็นวัสดุปั๊มนูนมานะ
ครับผม
ข้างหลังนะฮะ
ใช่ไอตัวตรงสีธงเนี่ยก็คือเป็นปัก
เป็นปักเย็บปัก
เออเป็นด้ายนะด้ายสีเหลืองกับสีแดง
ครับ
ครับผม
แล้วก็ด้านท้ายนี่ก็แบบที่บอกนะปั๊มนูน
ใช่
สวยนะเนี่ย
ครับ
สีนี้สวยนะ
ลงตัว
สีนี้คนใส่เยอะ
ใช่แล้ว
แต่แบบที่บอกสีมันเยอะลองไปดูลองไปดู
ครับผม
อ่ะไปดู soft สักหน่อยดีกว่า
ครับ
ถอดได้แฮะ
อ่า
soft ดีด้วย
เอางี้ก็คือ soft แบบเรียกว่าทั่วๆไปไม่ได้พิเศษอะไรก็เป็นผ้าเป็นโฟมแล้วก็
ครับ
รองด้วยผ้าอีกหนึ่งชั้นนะ
แล้วก็มีนี่โลโก้
โลโก้โอเค
ไปดูชุดพื้นหน่อยนี่ไฮไลท์เลย
สามสีเลย
ครับ
<laughs> ฟ้าขาวแล้วก็ส้มนี่ ใครชอบสีสันนี้ จัดได้แล้วก็มากับปุ่มที่แบบว่า
เป็นมิตรกับคนไทยแล้วกันส่วนใหญ่นะ
เออ ใช่เป็นมิตรกับชาวหญ้าเทียมของอย่างเรา นะ
แบบที่บอกเขาทำที่
ที่จีนใช่ก็จีนก็หญ้าเทียมเยอะ
ประเทศจีน เอเชียเนี่ยเราจะเล่นหญ้าเทียมกันเยอะ
เออใช่เอเชียเยอะ
ปุ่มนี่ฮะคุณสังเกตดีๆมันจะเรียงตัวสลับนะมันจะมีสี่เหลี่ยม
ครับ
วงกลม
ครับใช่
แล้วก็สามเหลี่ยม
ใช่
สามเหลี่ยมเนี่ยจะอยู่บริเวณปลายเท้าเลยไอ้ปลายที่มันเชิดๆเนี่ย
นี่ นี่ นี่แล้วก็ตรงฝ่าเท้าก็จะเป็นกลมๆนะ
ถ่ายดู กลม
นี่แล้วก็สี่เหลี่ยมจะไปอยู่ตรงส้นเท้า
ๆใช่นิดหน่อยสอง
แล้วก็ล้อมรอบด้วยวงกลมปุ่มกลม
ครับ สี่เหลี่ยมมีแค่2ปุ่มตรงนี้ด้านท้าย
ตรงส้นเท้าอ่ะ
เดี๋ยวถ่ายให้ดู
ครับผม
ข้างหน้าเนี่ยที่มันเป็นสามเหลี่ยมอ่ะ
ครับ
นะมันก็ต้องการการออกตัวจิก อย่างนี้เลยแหละ
ใช่ไปข้างหน้านะ
นี่พวกปลายเท้าเนี่ย แล้วมีคนในทีมผมใส่อยู่
อือฮึ
ตอนนี้เป็นคู่ที่2แล้ว
เอ้ยโอ้โหแสดงว่าได้รับความนิยม
อันนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนผมด้วย ใช่ ใส่ดีฮะ
ครับ
เล่นหญ้าเทียมตอนนี้เพื่อนผมโอเคเลยไม่เจ็บ
อ่า
เข่าไม่อะไรไม่กระเทือนช่วยได้เยอะ
ใช่ อืมอืม
ผมคิดว่าช่วยได้เยอะ
แต่เมื่อกี้ผมลองใส่แล้วโอเคอยู่ แต่ผมอาจจะติดตรงส้นนิดนึงสำหรับอันนี้สำหรับส่วนตัวนะก็คือผมว่าส้นมันสำหรับผมคือมันเตี้ยไปหน่อย
ส่วนตัว
เวลาใส่แล้วมันเหมือนจะรู้สึกว่ามันจะหลุดหลุด อันนี้สำหรับส่วนตัวนะคือเท้าแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะโอเคแล้วก็
ใช่ใช่ใช่
พื้นนะแล้วผมอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นที่เท้าผมหรือเป็นที่พื้น มันอาจจะแบบเกินเกินหน่อยในความรู้สึกเหมือนเท้าอะเท้าเราล้นออกจากพื้นอะไรเงี้ย
เท้า
ซึ่งอาจจะ หรืออาจจะต้องเพิ่มไซส์หรือยังไงอาจจะต้องทุกคนอาจจะต้องไปลองกันนะอาจจะเวลาจะซื้ออาจจะต้องลองไซส์ดูก่อน
แต่นี่ก็พูดยากเพราะว่า
ใช่เท้าแต่ละคนไม่เหมือนกันใช่
มันหาลองยาก แล้วมันหาลองยาก
อ่าใช่
ก็เอาเป็นว่าเท้าบาน บวกไปอีกสัก 0.5
จริงๆใช่ 0.5 0.5ถึง1ได้เลย
ซื้อมา ใช่ใช่ใช่แล้วก็เท้าเรียวใส่ตรงได้
ครับ ครับใช่
ส่วนปัญหาที่คุณเจอก็คือเท้าเลยปุ่มมันแล้วแต่รูปเท้า
เออแล้วแต่รูปเท้าคนด้วย
ด้วย สำหรับผมอะผมไม่เป็น
อ่าไม่
แต่ส้นเนี่ย ผมคิดว่ามันอาจจะไม่ได้เตี้ย
อ่า
แต่ผมคิดว่ามันไม่ได้บีบอย่างนี้ฟิล
อ๋อมันไม่ได้บีบจนกระชับใช่ไหมมันก็เลยดูเหมือนจะหลุดหลุด
ใช่ แต่แบบที่บอกครับ รูปเท้ามันแต่ละคนส้นมันก็ไม่เหมือนกัน
อ่า
บางคนใส่แล้วไม่มีอาการหลุดก็มี
อืม อ๋อแต่อันนี้เขาไม่มีตรงแบบเหมือนล็อกข้อเท้าด้านหลังไม่มีก็เป็นส้น
ใช่ใช่
โล้นๆมา
เป็นกำมะหยี่นะเนี่ย
แล้วเอาจริงๆคือรุ่นนี้ไม่มีเกาะส้นนะ
ไม่มี
ไม่มีเออลืมบอกว่าตรงรุ่นนี้ไม่มีเกาะส้นก็คือแบบ
นี่
ยกโยนลงมาแต่มันก็จะ
แข็งนิดนึง
แข็งแข็งแต่แบบไม่ได้แข็งโป๊กเหมือนไปมีเกราะอะ
ใช่ ใช่ใช่
แต่มันก็ใช้วัสดุที่ค่อนข้างแข็งแรงอยู่
ครับ
ครับผม
รวมๆเป็นไงคุณชอบไหม
รวมๆ ชอบรวมๆถ้า เขาเรียกว่าอะไรนะ กับราคาผมว่าคุ้มราคานะตัวนี้
ครับ
ดีเยี่ยมเลย คือแค่ให้หนังจิงโจ้มาครึ่งหน้าก็เซอร์ไพรส์แล้วนะ ถ้าจะให้หนังแท้คือก็หนังวัว
ใช่ใช่ใช่
หนังแบบทั่วไปหนังธรรมดานะไม่ถึงกับหนังจิงโจ้เอออันนี้ให้หนังจิงโจ้มาถือว่าเซอร์ไพรส์เลย แล้วคืออีกอย่างหนึ่งคือความบางบางเบา
ครับ
นั่นแหละ ผมว่า
ตอบโจทย์นะ
ใช่ลงตัวนะสำหรับราคาตัวนี้
ประมาณนี้
ครับผม
ลองไปหาดู
ใช่
ถ้าสมมติแหม ผมไม่แน่ใจใน Shopee มีไหมเดี๋ยวหาร้านแปะไว้ให้แล้วกัน
เออเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้
จริงๆมันก็มีรุ่นอื่นนะที่ไม่ใช่ X กับ TLSS นะที่เป็น Kelme นะ
ครับ อือฮึ ครับผม
อาจจะแปะไว้ให้แต่รุ่นนี้ก็ลองไปดู
ใช่ ได้
ถ้าจะซื้อจะใส่ก็ลองทดไซส์ลองดูรูปเท้าตัวเองแล้วกันนะครับ
จริงใช่ ราคาน่ารักมีถุงผ้าสีสันสวยงามให้ด้วย
ประมาณนี้ เนี่ย แล้วถุงผ้านี่
นี่
ดีนะ
คือถุงแบบหนาเลยอ่ะ เออ
ดีราคานี้
ใช่
แหมแถมซะเยอะเลย
ถุงผ้าสีสันสวยงาม
ดีดีดี นี่น่าสนใจ
ครับผม
ลองไปดูแล้วกันนะครับส่วนไอ้เจ้า
ใช่
TLSS เนี่ยจริงๆเขาก็มีสตั๊ดของเขานะ
อ่าใช่
แต่เดี๋ยววันไหนถ้ามีโอกาสจริงๆผม
ครับ
เอามาให้ดูแล้วกัน
ใช่แล้ว
ครับประมาณนี้แล้วกันนะฮะ
ครับผม
ก่อนจากกันก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เราหน่อยแล้วกันนะถ้าชอบคลิปนี้นะครับ
ครับ
ยังไงก็ฝากช่อง Klookkidd แล้วก็รายการเข้าข้อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ